สวัสดีค่ะวิวนะคะรับบทเป็นอีฟค่ะ
สวัสดีค่ะบอนนี่นะคะ รับบทเป็นพีต้า
สองสาวนี่มาจากวิทยาเขต
มาจากเทพบูรพาใช่
บุรพา
เป็นไงบ้างคะ character ของเราสองคนในเรื่องเป็นไงบ้าง
ก่อนเลยค่ะ
character ของเราจะมีความตรงข้ามกันเนาะ
น้องพีต้า ใช่
ใช่ส่วนของหนูจะเป็นแบบ feel เด็ก perfectionist แบบว่าจริงจังในการเรียนมากแบบต้องได้ที่หนึ่งต้องได้เกรดดีๆอะไรประมาณนี้
ใช่เขาคือเขาก็จะเป็นเด็กเรียนแต่ว่า
ใช่ เรา
เราคือเพื่อนสนิทกัน
ใช่ใช่เราไม่สนิทกัน
ใช่
แล้วเรา
เราเพื่อนสนิทกันเราจะเป็นเด็กที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนเท่าเขาหมายถึงว่าเราไม่ได้ ไม่เรานั่งหน้าห้องนะเรานั่งกับเขาไง
ใช่นั่นนะใช่กับ
เพื่อน
แต่ว่า
ใช่
เราไม่ได้โดนตีกรอบว่าเราจะต้องเรียนดี
อืม
เราก็เลยก็แค่แบบว่า ก็เป็นเพื่อนสนิทกับเขาแล้วก็แบบรักเขามากถ้าใครทำอะไรเขาเราก็จะออกหน้าเลยเราจะปกป้อง
ปกป้อง
ยอมไม่ได้เรายอมไม่
เลย
ใช
ได้เลย
ใช่
่
ก็เลยต้องมีเรื่องกับคนเพราะว่าเราปกป้องเพื่อน
ใช่มันก็เลยเป็นตัวเปิด
โอเคความยอมไม่ได้ของเรา
ใช
ชอบโด่นแกล้งไง
เราเป็นตัวเปิด กรอบเลยนะคะ
เปิดหมดเลย
ใช่
คือถ้าใครแตะเพื่อนเราเนี่ยยิ่งไม่ได้เลยคือถ้าแตะให้เราเราจะแค่แบบ
ใช่ไม่ได้เลย
เราเก็บไว้ในใจได้อารมณ์ได้อะ
ปล่อยผ่านใช่แต่ถ้าเพื่อนเราเราไม่ยอม
เขาเป็นแบบนั้น
ห้ามมากอันนี้
ใช่
ยังไงคะกับเรื่องนี้เราแบบ ผู้ชายเยอะแยะไปหมดเลย
เออเราเป็นเหมือนคนกลุ่มน้อยอะผู้หญิงสี่คนอย่างเงี้ยอะ เราไม่โดน
ไม่แต่เราจะเป็นสองคนที่สนุกหมายถึงว่า
เออ
กลัวเราไม่กลัวอยู่
เราก็เหมือนเด็กผู้ชายสองคนในกลุ่มแก๊ง
เราก็จอยอ่ะเออ ก็จอยจอยไปอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เราโดนใครแกล้งหรือเราไปแกล้งใคร
ใช่ ไม่มีเรารวมหัวกับเขาเลย
ไม่มีนะ ประมาณนั้นเลย
ใช่
ต่อต้านไม่ได้เข้าร่วมไปเลยเนาะ
ใช่
เขารวมเลย
ยังไงเดี๋ยวเล่าความสนุกในเบื้องหลังกองถ่ายให้เราฟัง
ด้วยความที่กองเนี้ยคนเยอะ
อืม
ดังนั้น
เหมือนสนามเด็กเล่นอ่ะ
ใช่ คือถ้าตอนทุกคนแบบว่ายังไม่ได้ใช้ energy เนี่ย
อืม
มันจะแบบ
เจียวจ้าวเจียวจ้าวเจียวจ้าวไปหมด
ใช่แต่ว่าแบบพอทุกคนได้เหนื่อยได้ใช้ energy แล้วทุกคนก็แยกกันคนละมุมเลยใช่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ได้พักผ่อน
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าทุกคนมี energy อยู่คือไม่ได้พัก
ใช่ใช่
คือใครจะหลับนะไม่ได้หลับ
ก็คือต้องมีคนมาแกล้งแน่นอน
ต้องตื่น
แต่พี่เอจะหลับได้พี่เอจะเป็นคนเดียวที่หลับได้
แต่พี่เอสหลับได้หมดเลย
ทำไมล่ะ
เสียงจะดังแค่ไหนเขาจะหลับ
Amazing มาก
ได้หมดเลย
แล้วเขาจะหลับท่าเดิมตลอดเวลา
ก็คือถ้าเงยหน้า หลับเงยหน้า
ถ้าเงยหน้าเราอ้าปากอ่ะ
ใช่
พี่มันจะเป็น
ต้องเห็นไปเลย
เก้าอี้ประจำของเราจะเป็นเก้าอี้กลมๆอ่ะพี่แล้วเขาจะหลับท่าเดียวท่าเดิมตลอด
แสดงว่าต้องมีในมือถือทุกคนมีแหละรูป
หนู
ไม่หนูไม่ได้ถ่าย
มีละหนึ่ง
เอา
หนูไม่ได้ถ่ายหนูจำอยู่
แต่เราเก็บเอาไว้ใน memory
อยู่ในนี้
อยู่ใน memory
ของเรา แต่ทีนี้เรามีหลักฐาน
เรามีหลักฐานค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นก็ถูกเปิดเผยมาตอนไหนนะ
เปิดมาโปรโมทเล็กๆแล้วกัน
เออไม่อยู่กับตัวด้วย เดี๋ยวพี่เอสค่ะ
ในการทำงานของเป็นยังไงคะนอกจากจะต้องแบบหน้าเซ็ตละ
อะไรนะคะ
หน้าเซ็ตแล้วมันเป็นยังไง
หน้าเซตหรอ หน้าเซตอ่ะคือหนูชอบความสนุกตรงที่มัน improvise
เอออืมส่วน
คือเราพูดบทกันเสร็จแล้ว แต่ว่าส่วนพี่ฝนจะ
เขาจะต่อเลยไม่คัด
run กล้องไปเรื่อยๆ ให้แบบได้ improvise
ก็ได้จะมีความคิดโฟลต่อไป
ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปเจออะไร
เออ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 
เออเหมือนแบบว่า แล้วต่อมการอยากสวนกลับของเรา มันก็แบบ มันก็เลยสนุก
เรามีแล้วนะ
ก็เลยสนุก
ใช่
เรามี
พี่
เพราะ
ของอ่ะเราอยากปล่อยของอยู่แล้ว
ว่าตัว character เขาแบบต้อง
ใช่
fight กับคนแบบใครสวนมาก็สวนกลับ
ก็คือใครพูดมาหนูก็สวนเลย
เออใช่ใช่
ใช่ สวนหมดเลย
สวนแทนเราเลยอ่ะ
คือไม่อยู่ในบทก็ต้องสวนเพราะแบบเขา
ใช่
improvise มาแล้วเราก็แบบตอบโต้มันก็เลยสนุกมาก
ใช่
และ energy ทุกคนคือแบบเหมือนเขาเข้า character กันตลอดเวลา
อืม ใช่เต็ม
ฝากอยากให้ฝากแบบ character ของเรา ในเรื่องเหรอ
เอาเลย
เอานี่ดีกว่าหนูว่าง่ายกว่า
อะไรอ่ะ
เด็กเรียนตอบแบบเด็กเรียนไง
ฝากด้วยนะคะเรื่อง HighSchoolFrenemy มิตรภาพคาบศัตรูค่ะ
เริ่มตอนแรกนะคะ 14 ตุลาคมนี้ค่ะ โอ้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนไปดูในวิว
ย้อนหลัง
เพราะว่ามันจะมี uncut
ถูก
อยู่ในวิว
แค่พิเศษ
ใช
ใช่
่
มันจะพิเศษมาก ซึ่งทุกคนพลาดไม่ได้
ใช่ใช่
เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเก็บทุกเม็ด เพราะว่าเรื่องนี้มันสนุกมากๆ
ถูกเก็บทุก detail
ทุกคนจะได้รู้ว่าปมของแต่ละคนคืออะไร แล้วเราก็จะดูอย่างสนุกมากขึ้นค่ะ
ใช่เพราะว่าแต่ละตัวละครก็คือทุกคนมีปมของตัวเองหมด
ใช่
ใช่
ต้องไปดูวิวในวิว ใช่
ต้องไปดูวิว
ต้องไปดูวิวค่ะ
ดูทุกอย่าง
ต้องไปดูวิว ยังไม่จบสวัสดีค่ะ
แบบว่าปรบมือยิ้มยิ้มให้